สวัสดีครับน้องครับ เดี๋ยวเข้าออเดอร์กันสักหนึ่งออเดอร์อันนี้กราฟ ภาพรวมนะครับภาพรวมเทรนใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเป็นเทรนขาขึ้นแต่ว่าณเวลานี้นะกราฟกำลังเซตตัวลงมาเราจะดูว่ามันจะลงมาสร้าง low ใหม่แล้วก็กลับขึ้นไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า high ล่าสุดมันสร้าง high ที่สูงกว่า high เดิม ค่อนข้างสูงนะมันน่าจะลงมาแค่สร้าง low เท่านั้น เนาะเดี๋ยวเราจะรอเข้ากันสักหนึ่งออเดอร์นะเดี๋ยวรอให้กลับขึ้นไปก่อน เดี๋ยวจะหา เข้าออเดอร์ buy นะครับรอหาเข้าออเดอร์ buy ตามแนวโน้มของทิศทางของเทรนหลักจะน่าจะมีความปลอดภัยกว่า กราฟ เทรนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับน้องทรงนี้ ตอนนี้มันเซตตัวลงยาวด้วยนะครับเซตตัวลงยาวด้วยแต่ว่า อย่างที่พี่ไอบอกนะว่า เทรนหลักเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเดี๋ยวเรารอดูสักนิดนึง เข้าเดอร์เดียวพอนะ กราฟไม่ค่อยสวยนะฮะ ลงต่อเนื่องยาวๆเลย อ่ะเราดูซิ มันจะไปถึงไหนนะฮะแบบนี้พี่ไอยังไงก็ไม่เข้าอยู่แล้วเนาะน้องๆที่ เข้ามาไลฟ์กับพี่ไอก็น่าจะรู้เนาะถ้าลงต่อเนื่อง ติดต่อกันแบบนี้พี่ไอจะรออย่างเดียวนะครับรออย่างเดียว รอจังหวะกลับตัวนะครับรอจังหวะกลับตัวให้แรงซื้อเข้าชัดๆก็ค่อยเข้าเดอร์นะครับตามแนวโน้มของทิศทางหลักไป ลงยาวมากนะครับแท่งนี้ทำเหมือนจะเป็นแท่งพักตัวในเทรนขาลงถูกต้องไหม ตามทิศทางที่มันกำลังทำมา แต่ว่าพี่ไอว่า ด้วยความที่เทรนมันไม่ชัดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวได้เสมอ เดี๋ยวเราจะรอดูก่อนนะ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับแต่ถ้า รอนะครับการเข้าเดอร์เนี่ย4 นาที 5 นาทีมัน ได้สักหนึ่งออเดอร์นะครับมันก็คุ้มนะครับ รอดูก่อน ยังนะยังเนาะ แหมลงแข็งดีเหลือเกิน เอานะพี่ไอว่ารอจังหวะกลับตัวดีกว่ามันลงมายาวขนาดนี้นี่ เดี๋ยวมันยังไงมันน่าจะกลับตัวเป็นลักษณะของการอย่างน้อยๆก็เป็นการยกตัวขึ้นไปสร้างไฮใหม่นะครับถ้าเกิดมันจะปรับเป็นเทรนขาลงณจุดนี้นะครับ มันลงยาวขนาดนี้นี่เราควรจะรอดูแล้วเนาะ อ่ะเทรนหลักขาลงเอ้ยเทรนหลักขาขึ้น แนวอะไรแนวรับนะครับจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ รอดูนะ เราดูว่า ใกล้ถึงแนวรับแล้วมีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวตรงจุดนี้สูงนะครับ ยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้ารอก่อนนะครับเราต้องจินตนาการให้ออกนะครับน้องๆการดูเทรนเนี่ยนะฮะถ้าไม่แน่ใจนะครับสามารถขยับ นะครับเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะดูแนวโน้มของทิศทางหลัก ของเทรนนะครับ ก็ จะช่วยได้ นะสำหรับมือใหม่นะครับก็ ค่อยๆไล่ดูไปนะณเวลานี้นะครับช่วงประมาณ2ชั่วโมงที่ผ่านมา มันยก low ยก high ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยมันเซตตัวลงมายาวๆเพราะฉะนั้นเราไม่แน่ใจว่ามันจะกลับขึ้นไปตามทิศทางหลักของมันเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเราก็รอดูนะครับแนวรับแต่ละแนว ในเทรนหลักขาขึ้นนะครับแนวรับแต่ละแนวจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ ถ้ามีแท่งยืนยันแนวนะครับเราก็จะ กดเข้า order buy นะครับ แท่งนี้กระโดด เปิดกลับขึ้นไปเหนือแนวนะแท่งก่อนหน้านี่มันลงมาใต้แนวนะฮะ แท่งนี้กระโดดเปิดขึ้นไปดูซิว่ามันจะแข็งแรงขึ้นไปเก็บ ได้ไหม ดูดีๆนะ ยังไม่เข้าเนาะรอดูก่อนนะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนึงนะครับสักหน่อยนึงเปิดมาแล้ว จังหวะมันไม่มีจังหวะที่จะเข้าเราก็ ต้องรอเนาะต้องรอ แท่งนี้ ถ้ามันอ่อนแรงเราจะเข้าไหมไม่เข้านะครับเซลล์เราไม่เข้านะ เราจะรอบายอย่างที่แม่ว่านะเพราะมันลงมายาวๆแล้วนะฮะ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับมีโอกาสขึ้นต่อ รออีกสักนิดนึงรอแรงซื้อเข้าดีๆนะครับ ข้างล่างนี้เป็นแนวรับนะครับแท่งก่อนหน้านี้เป็นprice action นะครับที่บ่งบอกแนวโน้มการกลับตัวเป็นลักษณะของ Harami pattern นะครับ Harami pattern เดี๋ยวเราดูซิ รอแท่งยืนยันแนวโน้มก่อนนะครับ เห็นไหม เกิด gap กระโดดขึ้นไปนะครับแล้วเกิดเป็นลักษณะของ Harami pattern นะครับ แต่ว่ามันปรับตัวลงมายาวๆเนี่ยเราต้องรอความชัดเจนสักนิดนึงรอแท่งยืนยันก่อนรอแรงซื้อเข้ามาดีๆก่อนนะครับค่อยเข้า ข้างล่างเป็น PA นะครับ ล่างสุดนี้เป็น PA มีแนวโน้มนะครับที่กราฟจะเกิดการกลับตัวตรงจุดนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเซ็ตตัวลงมายาวๆ มันไม่แน่นะครับ มันไม่แน่ มันอาจจะ สวนพรวดข้ามแนวรับลงไปเลยก็ได้นะครับ รอดูนะ ถ้ามีแท่งยืนยันขึ้นมานะครับ ก็ กดเข้าออเดอร์ buy นะ มีแนวโน้มการกลับตัวแล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาไปพอสมควรเนาะ เข้าออเดอร์เดียวพอนะ นี่แท่งนี้ทำท่าจะเก็บได้นะฮะ เส้น SMA 5 จากที่ทิ้งดิ่งลงมาตอนนี้เริ่มที่จะโค้งขึ้นนะครับ นะ เก็บได้หมดก็ มีโอกาสขึ้นต่อแล้วครับ แรงซื้อเข้ามาในตลาดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ย ต้องรอจุดเข้าดีๆนะครับ มันมีไส้ของไอ้แท่ง pin bar เปิดแล้วขึ้นเลย พี่ไอกดค้างอยู่นะ เปิดแล้วทำท่าจะขึ้นเลยนะฮะ มาได้จุดเข้าพี่ไอว่ามันยังมีพื้นที่ เหลือนะครับ ก่อนวิ่งถึงแนวปลายไส้ของไอ้แท่ง pin bar ด้านซ้ายนะครับ กดเข้าออเดอร์ไปละ แท่งก่อนหน้าค่อนข้างแข็งแรงนะครับ บ่งบอก ว่าแรงซื้อมันเข้ามาในตลาดแล้วเนาะ แล้วก็ แท่งนี้นะครับทำท่าจะเปิดแล้วขึ้นนะครับ แล้วก็วิ่งกลับลงมา นิดนึงนะ พี่ไอดูแล้วว่ายังมีพื้นที่เข้า พื้นที่วิ่งนะครับ ก่อนถึงไอ้ปลายไส้แท่ง pin bar เนี่ยนะฮะ ก็เลยกดเข้าออเดอร์ไป คุ้มค่านะครับ รอมานานก็ไม่เป็นไร เข้าออเดอร์เดียวนะครับ เข้าออเดอร์เดียว สวยงามนะครับ ลากันที่1ออเดอร์นี้นะครับน้องๆสวัสดีครับผม